มาทางโกมดอ่ะโกมดยิงได้สวยเลยนะเนี่ย เฮ้ยเห็นแล้ว ซ้าย
มารีนตรงนั้นมันอยู่ตรงโขดหิน แม่งบิดไหลไปโดนโขดหินแม่งขาด
กูยิงผิดอีกเหี้ยเวน ขนมนั้น เฮ้ย
อ่า อืม
มามักส้มเลยเหรอ่ะ กูจะแปะซีโฟแล้ว
จิ้มอกหน่อย
จะตายละ
สวย เนี่ยยิงไม่โดนเลยกู
เจ็บเจ็บเจ็บชิบหายสามนัดอ่ะ เจ็บเจ็บไอ้เหี้ยตรงนู้นตรงนู้น
พี่เป็นบอ
ยิงให้หน่อยใครมีสไนยิงให้หน่อย
ผมก็เป็นเด้อใช้สายโอเลย
เอาชนะ
ก็อยากเล่นสายไฟออก จะฆ่าเร็วกว่าเดิม เล่นง่ายสายไฟออกแบบบึ้มบึ้มบึ้มไปเลย ก็ตอนแรกกูจะเล่นสายไฟออกเล่นเล่นเป็นอิมแพคแม่งเอาลงทุกตัว
ได้ไหมพี่ก๊อฟ
ได้ครับได้ครับ ไม่มีปัญหาเลย
เอาหาเคาน์เตอร์หาเคาน์เตอร์
เนี่ย
โอเอบี
ไม่มีตัวเข้าไป หลังฉันเข้าข้างหลัง
อ๋อ
เฮ้ย ตาย
โดนแล้วว่ะ
เหลือข้างล่างข้างล่างน่าจะเคลียร์หมด
นี่
วิ่งอ่ะ
ตรงนี้เอาเหลืองเลย เชี่ย ติ
ยิงเลยก็ยิงเลยยิงเลยกูแฟลชให้อ่ะ หลังหลังนี่หลังนี่
สวย
อืมเงียบเลยถ้างั้น
เออ ระวังมีฝั่งเขาอะที่เขาตายอะมีฝั่งนั้นด้วย
เย้แมนจ่าย โคตรเอาฟาด
สแปมละกูสแปมน้ำยาใส่ละไอ้สัส ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยกูตาย โอ้แต่เกือบแล้วกู เนี่ยเปิดประตูกับแก๊บกับแก๊บเลยนะ
เจ็บเออสวย ไอเชี่ยเม็ดหมดแล้ว เอาไอเตรียมรอเลย เม็ดหมดไอเชี่ยเหลือเก้า อาจจะอยู่โกดังหรือเปล่าไม่รู้นะ
เหี้ย มันจัด
ขอปาเน็ตนะ
เดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อนกูไปช่วยเพื่อน เดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อนนะ มึงทำงานเป็น support กูทำงานเป็น support แป๊บ
อยู่ตรงไหนอีกวะ
ไอเอเคร่วงไง
มันมีตัว เย้ย ยางแตกไอ้นี่อ่ะ ระวังรถมาใหม่คอปเตอร์ ไม่ได้ยินเสียงเท้าไหม
ไม่ไม่
เงียบก่อนคอปเตอร์เงียบก่อนคอปเตอร์เงียบได้ยินเสียงเท้านะ เตรียม เตรียม
เฮ้ยไอ้เหี้ยไฟเนี่ย เม็ดหมดเม็ดหมด เม็ดหมด
เฮ้ย
เอ้า
มันจะมันจะเสร็จแล้วเมื่อกี้
กระสุนกระสุนเขียวหมดเหรอ กระสุนเขียวหมด
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนเห็นปะวิ่งเข้าบ้านอ่ะ เห็นปะ
เห็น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 บ้านเขียวบ้านเขียวบ้านเขียว เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
เนาะ
เฮ้ยบ้านยิงเหรอ บนเขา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 
ล็อกตัวหนึ่งข้าง
เกือบตายเกือบตาย กูไปช่วยไอสัตว์นี่แหละ โอ๊ยจะตายจะตาย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรตัวหนึ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เย้ย เจอล้อหน้าล้อหลังซ้ายขวาเลยคอปเตอร์เออ อืม มีไหมข้างหลังคอปเตอร์เช็คดิ เดี๋ยวกูจะไปช่วย
ตรงกูมี
นั่นไงเจอคอปเตอร์หลังบ้านนี้หลังบ้านนี้
โอ้โหเหี้ย โอ้เลยไอ้สัตว์ ตรงบ้านกูเลยสองตัวกูเก็บไปแล้วตัวหนึ่งนั่นแหละชุดนั่นแหละไอ้ตัวเมื่อกี้แหละ
มันเห็นแล้ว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 
ตัวซ้อน เอ เหลือตัวเดียวไม่ต้องย้ำเหลือตัวเดียว
ตรงเนี้ยกินกับกูอยู่
เอากระสุนหมดไอ้ซาน
ตรงไหนวะ
สวย เออมาแล้วเดียว
กำลังไปกำลังไป
เชียร์สองตัว สองตัวเลยสองตัวเลย นี่หมด อยู่นี่ อ๋อ เออตายเลยว่ะ ไปไปยืนนิ่งอยู่เลยอ่ะยืนนิ่งอยู่เลยอ่ะเออ เอาให้เป๊ะๆเคาน์เตอร์ ไม่เล็งเป๊ะๆเลย เอา
เออ
เออแค่นั้นแหละ
มันเล็งตัวข้างล่างอยู่นะ
เกาะแน่นๆนะน้องนะ <laughs> เดี๋ยวพี่จะพายกล้อ <laughs> ตรงหินนี่น็อกอยู่ใช่ไหมที่ตรงหินอ่ะ เหี้ย เก็บของเก็บของไป มีปากเป็ดนะจ๊ะ กินกลับบ้านนั่นไง เนี่ย เนาะมีอีกฮะ ไปดิ
อย่าให้มันรอดมันชุบหมดมันชุบหมดเดี๋ยวมันไปชุบหมด
รูดไปดีสอง รูดไปดีสาม ไอ้เหี้ยเก็บสามเก็บสามรถถังเป็นของเรา มา เจ็บเจ็บเจ็บ อ๋อมันจะแตกบอ เจ็บมากเหรอเมื่อกี้ เฮ้ยเอาอ่ะ
ระเบิดไปแดก